เอาละครับคุณผู้ฟัง ค่ายนรกบนดิน รัฐบาลเขมรปล่อยทิ้งขว้าง ยอดคนไร้บ้านพุ่งไปเป็นแสน รอแบมือขอตังชาวโลกอย่างเดียว สภาพความเป็นอยู่เลวร้ายยิ่งกว่าคุก ท่ามกลางพายุถล่มซ้ำซาก แฉแผนจับตัวประกันเรียกค่าไถ่จากนานาชาติ อ้างไม่มีงบดูแล บทสรุปความล้มเหลวที่แลกด้วยชีวิตชาวเขมรเอง
แต่สถานการณ์ตอนนี้มันหยุดยิงไปแล้ว ทำไมฝั่งเขมรถึงยังขนคนกลับบ้านไม่ได้ล่ะคะ
ตรงนี้เป็นจุดที่มันน่าสนใจเลยครับ แล้วก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างของจริงกับของเก๊ชัดเจน คืออย่างนี้ ต้องปูพื้นก่อนว่า พอเสียงปืนสงบ มีการเจรจาหยุดยิงปุ๊บ ฝั่งไทยเราทหารเขาเคลียร์พื้นที่ ยืนยันความปลอดภัย พี่น้องชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยเราก็หอบลูกหอบหลานกลับเข้าบ้านตัวเองได้ทันที ภายใน สองสาม วันคือจบ ชีวิตกลับมาปกติ เพราะอะไร เพราะบ้านเขาตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยที่ถูกต้องชัดเจน ทหารเรากันพื้นที่ไว้ให้หมดแล้ว ปลอดภัยหายห่วง แต่ที่ฝั่งเขมรเขากลับไม่ได้ เพราะไอ้บ้านเดิมที่เขาเคยอยู่เคยทำมาหากินน่ะ มันไม่ใช่พื้นที่ของเขาจริงๆ
หืม อยู่กินในแผ่นดินไทยมานาน พอไทยเอาคืนเลยหมดทางไปสินะคะ
ถูกต้องครับ คือชาวบ้านฝั่งเขมรจำนวนมหาศาลเนี่ย ที่ก่อนหน้านี้แอบเข้ามาปลูกเพิง แอบเข้ามาทำไร่ทำนา รุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย พื้นที่ของไทยเรา ทีนี้พอเกิดเรื่องปะทะกัน ทหารไทยเราก็ต้องรักษาอธิปไตย ยึดพื้นที่คืน ไล่ที่พวกที่รุกล้ำออกไป พอหยุดยิงปุ๊บ จะให้คนพวกนี้เดินดุ่มๆกลับมาอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ เพราะทหารไทยคุมพื้นที่ไว้หมดแล้ว
อ่า
รัฐบาลเขมรเองก็ไม่กล้าส่งคนกลับเข้ามา เพราะรู้ดีว่าขืนส่งเข้ามาก็เจอทหารไทยสกัดแน่นอน แถมบางพื้นที่คือโดนทหารไทยยึดกลับมาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้ว บ้านช่องที่เคยแอบสร้างไว้ก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาแตะต้อง พูดง่ายๆก็คือไม่มีบ้านให้กลับครับ เพราะไปสร้างบ้านบนที่คนอื่นเขา พอเจ้าของเขาเอาคืนก็เลยกลายเป็นคนไร้บ้านโดยสมบูรณ์ รัฐบาลก็เลยต้องกักตัวไว้ในศูนย์อพยพต่อไปแบบไม่มีกำหนด จะให้ออกไปไหนก็ไม่ได้ เพราะไม่มีที่ไป
แล้วการที่รัฐบาลเขมรเขาไม่รีบจัดการปล่อยให้ชาวบ้านลำบาก เพราะเขามีแผนหรือจงใจจะใช้คนเหล่านี้เป็นเครื่องมือต่อรองอะไรหรือเปล่าคะ
อันนี้ต้องบอกว่ามองเกมขาดมากครับ เพราะหลายฝ่ายเขาวิเคราะห์กันตรงเป๊ะเลยครับว่า งานนี้รัฐบาลเขมรจงใจแน่นอน คือต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า การจะดูแลคนเป็นแสนคนเนี่ยมันใช้เงินมหาศาล แต่แทนที่รัฐบาลเขาจะควักกระเป๋าตัวเอง หรือรีบจัดการหาที่อยู่ให้เร็วที่สุด กลับปล่อยให้สภาพมันเละเทะ ให้คนอดอยาก ให้ภาพมันออกมาดูน่าสงสารที่สุด เพื่อจะเอาภาพความรันทดพวกนี้แหละ ไปเร่ขายของของงบบริจาคจากนานาชาติ บอกชาวโลกว่า ดูสิ ประชาชนชั้นน่าสงสารขนาดไหน โดนรังแกจนไม่มีที่อยู่ ช่วยบริจาคเงินมาหน่อย คือเอาความทุกข์ของประชาชนตัวเองมาเป็นตัวประกัน เพื่อเรียกเงินช่วยเหลือ เพราะถ้าเขารีบจัดการให้คนอยู่ดีกินดี หรือหาที่อยู่ให้เสร็จสรรพ นานาชาติเขาก็ไม่เทเงินมาให้สิ ถูกไหม
โอ้โห
แล้วที่บอกว่าสภาพในค่ายนี่มันแย่มาก มีคนเปรียบเทียบว่าหนักกว่าค่ายกักกันเชลยอีก มันขนาดนั้นเลยหรือแค่พูดให้ดูเวอร์คะ
ไม่ได้เวอร์เลยครับ เผลอๆของจริงหนักกว่าที่จินตนาการไว้อีก คือคำว่าค่ายกักกันเชลยในสงครามเนี่ยบางทียังมีข้าวกิน มีหมอมาดูบ้างตามมีตามเกิด แต่นี่คือศูนย์อพยพที่รัฐบาลตัวเองตั้งขึ้นมาแท้ๆ แต่สภาพคือปล่อยตามยถากรรม เพจดังๆ อย่างประวัติศาสตร์ต่างประเทศท่องเที่ยวที่แปลกเขาออกมาแฉเลยว่า ข้อมูลพวกนี้ถูกปิดเงียบ แต่ความจริงคือข้างในนั้น การจัดการล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ข้าวปลาอาหารขาดแคลน ระบบสุขอนามัยไม่มี ใครปวดก็นอนรอความตาย ยาไม่มีรักษา คือรัฐบาลเขาแทบไม่ส่งงบหรือส่งคนมาดูแลจริงๆจังๆเลย ปล่อยให้คนนับแสนแออัดยัดเยียดกันอยู่แบบนั้น สภาพมันเลยดูเหมือนคุกที่ขังลืมมากกว่าจะเป็นศูนย์พักพิงที่ให้ความช่วยเหลือ มันสะท้อนเลยว่ารัฐบาลชุดนี้บริหารจัดการได้ห่วยแตกแค่ไหน หรือจริงๆ คืออาจจะไม่ได้คิดจะบริหารเลยด้วยซ้ำกะรอเงินฝรั่งอย่างเดียว
อือหือ
แล้วถ้าให้พูดถึงเรื่องคนป่วยนอนรอความตาย บอกเลยครับว่าเรื่องนี้คือที่สุดของการบริหารห่วยแตก และเป็นหลักฐานมัดตัวความอำมหิตของรัฐบาลได้ดีที่สุด คือมีคุณยายชาวเขมรคนหนึ่ง แกหนีตายมาอยู่ในค่ายนี้ สภาพแกก็แก่เฒ่าแล้ว ร่างกายก็ไม่แข็งแรง สิ่งที่แกเฝ้าถามลูกหลานทุกวันคือเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน แกอยากกลับไปตายที่บ้าน แต่คำตอบคือไม่มีใครรู้ เพราะรัฐบาลไม่บอกอะไรเลย ยาจะรักษาโรคคนแก่ก็ไม่มี อาหารการกินก็แย่ สภาพจิตใจแกก็แย่ลงทุกวันเพราะคิดถึงบ้าน สุดท้ายแกก็ตรอมใจตายคาค่ายอพยพ
ตายไปแบบไร้ความหวังเลยนะคะ
ใช่ครับ ที่น่าหดหู่ยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ร่างแกถูกเอาไปวางไว้ในแคมป์ที่สมมุติว่าเป็นโบสถ์คือเอาเต็นท์มากางแล้วบอกนี่คือโบสถ์นะทำพิธีกันแบบอนาถา ไม่มีโลงสวยงาม ไม่มีการดูแลสมเกียรติความเป็นมนุษย์เลย มันบ่งบอกเลยว่ารัฐบาลเขมรทิ้งขว้างประชาชนตัวเองขนาดไหน ปล่อยให้คนแก่คนเฒ่านอนตายเหมือนใบไม้ร่วง โดยไม่เหลียวแล
แต่ถ้ามองอีกมุมบ้านเดิมเขาอยู่บนที่ดินที่รุกล้ำไทย แบบนี้จะโทษเป็นความผิดรัฐบาลเขมรที่ปล่อยปละละเลย หรือประชาชนที่เข้ามาอยู่เองคะ
ถ้าจะพูดกันแบบแฟร์ๆ จำเลยที่หนึ่งที่ต้องขึ้นศาลเลยคือรัฐบาลเขมรเต็มๆครับ ประชาชนตาดำๆชาวบ้านร้านตลาดอ่ะเขาไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรมากหรอก เขาเห็นตรงไหนว่าง มีคนบอกว่าอยู่ได้ เขาก็อยู่ เขาทำมาหากินมา สี่สิบ ปี จนเขาเชื่อไปแล้วว่านั่นคือบ้านเขา แต่รัฐบาลเนี่ยรู้ คือรู้แน่ๆว่าเส้นเขตแดนอยู่ตรงไหน รู้ว่าตรงไหนคือพื้นที่ของไทย แต่กลับหลับตาข้างหนึ่ง หรือเผลอๆอาจจะส่งเสริมให้คนของตัวเองเข้ามาตั้งรากฐานเพื่อหวังผลเรื่องการเคลมดินแดนไทยในอนาคต พอถึงเวลาที่เจ้าของตัวจริงคือการส่งทหารไทยเข้ามาทวงคืน ความซวยก็มาตกที่ชาวบ้าน งานนี้รัฐบาลเขมรผิดเต็มประตูที่ปล่อยให้คนตัวเองมาอยู่ในจุดเสี่ยง พอเกิดเรื่องก็ช่วยอะไรไม่ได้ กลายเป็นแพะรับบาปกันไป
อ่าทีนี้พอรู้แล้วว่ากลับที่เดิมไม่ได้ รัฐบาลเขมรเขามีแผนรองรับไหมคะว่าจะเอาคนเป็นแสนคนนี่ไปไว้ที่ไหน เว่วๆว่ามีเล็งไว้ห้าจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการประชุมใหญ่โตระดับชาติเพื่อแก้ปัญหานี้ เขาประกาศออกมาแล้วว่าจะหาพื้นที่ใหม่ให้ผู้อพยพ หนึ่งแส
หนึ่งหมื่น คนเนี่ยไปตั้งหลักแหล่งใหม่ โดยเล็งไว้ที่ ห้า จังหวัดหลักๆ คือ จังหวัดพระตะบอง จังหวัดบันเตียเมียนเจย จังหวัดโพธิ์สัตว์ จังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็จังหวัดพระวิหาร ฟังดูเหมือนจะดี เหมือนจะมีแผน แต่ถามว่าพื้นที่เหล่านั้นพร้อมไหมคำตอบคือโล่งครับ คือมีแต่ชื่อจังหวัด มีแต่ที่ดินเปล่าๆ สาธารณูปโภค บ้านเรือน ถนนหนทาง น้ำไฟ ยังไม่มีอะไรสักอย่าง เป็นแค่การขีดเส้นในแผนที่ว่า เออ เดี๋ยวเอาคนไปกองไว้ตรงนี้นะ คือแผนน่ะมี แต่ความพร้อมที่จะรองรับคนแสนกว่าคนให้ไปอยู่ได้จริง ๆ ในทันทีเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ มันเหมือนการย้ายคนหนีเสือปะจระเข้จากค่ายนรกไปสู่ป่ารกร้างที่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
ยอดคนไร้บ้านทะลุแสนขนาดนี้ทำไมต้องรอนานาชาติอย่างเดียวคะ คือรัฐบาลเขาไม่มีงบฉุกเฉินหรือเงินสำรองมาช่วยคนของตัวเองก่อนเลยเหรอคะ
คือรัฐบาลเขาอาจจะมองว่าทำไมต้องควักเนื้อในเมื่อสามารถขายดราม่าได้ ยอดผู้ไร้บ้านแสนกว่าคนนี่คือวิกฤตหนักมากครับ ถ้าเป็นบ้านเรารัฐบาลคงเทงบกลางมาช่วยตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่ทางนั้นเขายื้อเขาบอกว่ารอประชุม รอกำหนดงบ คืออ้างไปเรื่อย แต่เป้าหมายหลักคือต้องการใบเสร็จไปเบิกกับ ยู เอ็น หรือองค์กรการกุศลระดับโลก คือกะว่างานนี้ฉันจะไม่ยอมเสียเงินเองทั้งหมดหรือเสียให้น้อยที่สุด ถ้าต่างชาติไม่โอนมา ฉันก็เลี้ยงแบบตามมีตามเกิดไปแบบนี้แหละ กดดันให้โลกรู้สึกผิดแทน ทั้งที่หน้าที่ดูแลประชาชน มันเป็นหน้าที่พื้นฐานของรัฐบาลแท้ๆ แต่นี่เล่นบทขอทานอินเตอร์ รอเงินหล่นทับถึงจะขยับตัว
โอ้โห เอะอะจะแบมือขอทานอย่างเดียวเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องคนอพยพยังไม่คลี่คลาย ด้านเจอเรื่องที่ซวยกว่าคือ พายุลูกใหญ่มันพัดถล่มใส่ค่ายอพยพ ที่สภาพก็ดูไม่จืดอยู่แล้ว ผลปรากฏว่าเสียหายยับ เต็นท์เพิงพัก สังกะสี ปลิวว่อนหายไปกับสายลม สภาพคือดูไม่ได้เลย สิ่งที่มันสะท้อนออกมาให้เห็นชัดๆ คือ ความมักง่ายของการสร้างค่ายครับ คือเขาสร้างแบบขอไปที เอาไม้มาขัดขัดๆเอาผ้าใบมาขึง ไม่มีความแข็งแรงอะไรเลย ระบบระบายน้ำก็ไม่มี พอฝนมาหนักๆ ดินก็เละเป็นโคลนตม พอลมมาแรงๆ ที่พักก็พังครืนลงมาทับคน คือมันเปราะบางมาก แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้ใส่ใจจะทำให้มันเป็นที่อยู่ที่ปลอดภัยจริง ๆ แค่ทำให้มันดูเหมือนมีที่อยู่ แต่พอลมพัดทีเดียว ความจริงก็เปิดเผยว่ามันคือเศษขยะที่เอามาประกอบกันเป็นที่นอนเท่านั้นเอง ชาวบ้านก็ต้องมานั่งตากฝน เปียกปอน ไร้ที่ซุกหัวนอนซ้ำสอง
อือหือซวยซ้ำซวยซ้อนจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าเข้าใจผิดว่าอยู่มา สี่สิบ ปีจนคิดว่าเป็นที่ตัวเอง ถ้าถามว่าตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับปัญหาชายแดนในอดีต คือมันบอกเราชัดเจนเลยครับ ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา การปักปันเขตแดนและการบังคับใช้กฎหมายตรงชายแดนมันหย่อนยานมากๆ คือในอดีตอาจจะด้วยความที่เป็นพี่เป็นน้อง หรือความไม่เข้มงวดของเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งทำให้มีช่องโหว่ ชาวบ้านฝั่งโน้นเขาก็ค่อยๆ ขยับเข้ามา ทีละเมตร สอง เมตร นานวันเข้าก็สร้างบ้านถาวร ปลูกต้นไม้ยืนต้น จนเขารู้สึกว่านี่คือที่ของเขาโดยชอบธรรม
อ่ คือเขาคงชินกับการที่ไม่มีใครมาไล่สินะคะ
ถูกต้องครับ แต่ในทางกฎหมายระหว่างประเทศ หรือในทางแผนที่ทหาร เส้นแดนมันไม่ได้ขยับตามใจชาวบ้านพอถึงวันที่เราต้องใช้ความเด็ดขาด เพื่อความชัดเจนของอธิปไตย มันเลยเกิดปัญหาเกิดความช็อกกับความรู้สึกชาวบ้านพวกนี้ขึ้นมา นี่คือบทเรียนราคาแพงเลยว่า เรื่องเขตแดนจะมาใช้ความรู้สึก หรือใช้ความเคยชินไม่ได้ ต้องยึดตามหลักเขตที่ถูกต้อง ไม่งั้นวันหนึ่งก็ต้องโดนไล่ที่แบบตอนนี้
แล้วแผนที่เขมรบอกว่าจะสร้างบ้านพักชั่วคราว เพื่อรอไปเรียกร้องดินแดนคืนในอนาคต มันเป็นไปได้จริงหรอ หรือแค่พูดให้คนบ้านตัวเองมีความหวังไปวันๆ
ถ้าพูดตรงๆ มันคือการขายฝันล้านเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นยุทธศาสตร์หลอกเด็กชัดๆ รัฐบาลเขมรเขารู้อยู่เต็มอกว่าพื้นที่ที่โดนทหารไทยยึดคืนไปแล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้คืนมันแทบเป็นศูนย์ ไทยเราไม่มีทางยอมเสียดินแดนที่เป็นของเราคืนให้หรอก แต่รัฐบาลเขมรจะไปบอกประชาชนตรงๆว่า เฮ้ยยอมแพ้เถิด เสียที่แล้วเสียเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวคะแนนนิยมตก เดี๋ยวคนลุกฮือประท้วง ก็เลยต้องออกอุบายว่า เอาน่ะ ไปอยู่บ้านพักชั่วคราวที่ ห้า จังหวัดนั้นก่อนนะ เดี๋ยวรัฐบาลจะไปสู้ ไปประท้วง ไปฟ้องโลก เอาที่ดินคืนมาให้ แล้วค่อยกลับไป คือเลี้ยงไข่ไปเรื่อยๆ ให้คนมีความหวังลมๆแล้งๆ จะได้ยอมย้ายออกไปดีๆ ไม่โวยวาย ทั้งที่ความจริงคือ ไปแล้วไปลับไม่ได้กลับมาแน่นอน
แล้วเรื่องงบประมาณล่ะคะ รัฐบาลเขมรจะออกเองครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งขอต่างชาติ คิดว่าลำพังครึ่งเดียวนี่จะพอสร้างบ้านให้คนแสนคนไหม ถ้าต่างชาติไม่เอาด้วย
ฟันธงเลยครับว่าไม่มีทางพอคำว่าออกครึ่งหนึ่งนี้ฟังดูดีนะ เหมือนช่วยกันคนละครึ่งทาง แต่ในความเป็นจริงงบประมาณไม่ได้หนาขนาดนั้นลำพังแค่บริหารประเทศปกติก็ตึงมืออยู่แล้ว การจะมาสร้างเมืองใหม่ สร้างชุมชนใหม่ให้คน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน มันต้องใช้เงินระดับเมกะโปรเจกต์ ถ้าสมมติว่านานาชาติหรือ ยู เอ็น เขาบอกว่า เฮ้ย นี่มันเรื่องของคุณ คุณต้องรับผิดชอบเอง แล้วไม่ให้เงินมา หรือให้น้อยกว่าที่ขอ โครงการนี้ล่มตั้งแต่ยังไม่ตอกเสาเข็มแน่นอน หรือถ้าทำได้ก็คงได้แค่เพิงสังกะสีเน่าๆเหมือนเดิม ไม่ใช่บ้านพักที่ดีอย่างที่คุยโวไว้ สุดท้ายภาระก็ตกอยู่ที่ประชาชน ต้องอยู่กันแบบอนาถาต่อไป เพราะรัฐบาลไม่มีปัญญาจ่ายเองทั้งหมด
อ่าแล้วอะไรคือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่าชีวิตของผู้อพยพเขมรพวกนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง มากกว่าจะได้รับการดูแลด้วยมนุษยธรรมจริงๆคะ
คำตอบมันอยู่ที่เงื่อนเวลาและการกระทำครับ ถ้าเขามีมนุษยธรรมจริง เขาต้องดูแลเรื่องปัจจัยสี่ก่อน อาหาร ยา ที่นอน ต้องมาตั้งแต่วันแรก ไม่ใช่ปล่อยให้ยายแก่ๆนอนตาย ข้าวไม่มีกิน สิ่งที่ชัดเจนที่สุดว่านี่คือเกมการเมืองคือการที่เขายอมปล่อยให้ประชาชนตัวเอง ทนทุกข์ทรมาน เพื่อใช้ภาพความทุกข์นั้นเป็นอาวุธในการโจมตีไทยในเวทีโลก และเป็นเหยื่อล่อเงินบริจาค ยิ่งคนลำบากมาก ยิ่งเรียกร้องความสนใจได้มาก ชีวิตคนเขมรในตอนนี้เลยมีค่าแค่เป็นตัวเบี้ยบนกระดานหมากรุกของผู้นำเขาเท่านั้นเอง ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นชีวิตที่ต้องปกป้องดูแลเลยแม้แต่น้อย มันเป็นความโหดร้ายของคำว่าการเมืองที่แท้จริงครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าเบื้องหลังความขัดแย้ง คนที่รับกรรมหนักที่สุดก็คือชาวบ้านตาดำๆที่โดนเกมการเมืองเล่นงานจนไม่มีที่ยืน
ใช่ครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าละครฉากนี้จะจบลงยังไง แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไทยเราสบายใจกว่าเยอะ เพราะเราทำถูกต้องตามกติกา บ้านเราเมืองเราเราก็ดูแลคนของเรา ส่วนบ้านเขาก็ต้องปล่อยให้เขาแก้ปัญหาที่เขาก่อกันเอง กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ